กล่อมนอนวันนี้ ขอเสนอชาดก ว่าด้วย เรื่องโลภมากลาภหาย เป็นอีกหนึ่งชาดกที่ไว้สอนใจ เตือนใจของตนเองและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนที่เรารัก เรื่องราวจะสนุกและมีสาระมากน้อยเพียงไร ไปรับฟังกันเลย ในฤดูฝน แถบชายแดนของพระเจ้ากรุงโกศล เกิดกบฏ ทหารสู้รบถึง 2-3 ครั้ง ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าศึกได้สักที จึงส่งข่าวทูลถวายพระราชาให้ทรงทราบ ครั้นเมื่อพระราชาเสด็จออกในฤดูฝน จึงทรงจัดตั้งค่ายใกล้พระวิหารเชตวัน พระราชาทรงทราบทันทีว่าออกรบครั้งนี้เป็นเวลาไม่สมควร เพราะซอกเขาเต็มไปด้วยน้ำ เดินทางลำบาก จึงตัดสินใจเข้าเฝ้าพระศาสดา พระตถาคตถามพระองค์จะเสด็จไปไหน แล้วกราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ พระองค์ก็ตรัสว่ายังไม่ถึงเวลาเสด็จ แม้แต่ก่อนพระราชาทั้งหลายเมื่อจะยกทัพไป ครั้นได้ฟังคำของบัณฑิตแล้ว ก็ไม่เสด็จไปสู่กองทัพในเวลาอันไม่สมควร ครั้นพระราชาทูลอาราธนาจึงทรงนำเรื่องในอดีตกาลตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นอำมาตย์สำเร็จราชกิจทั่วไป สอนธรรมพระราชา ในวันหนึ่งทางชายแดนของพระองค์เกิดกบฏ ทหารที่ชายแดนส่งสารให้ทรงทราบ พระราชาเสด็จออกในฤดูฝน ตั้งพักค่ายณพระอุทยาน พระโพธิสัตว์ได้อยู่ใกล้ที่ประทับพระราชา ขณะพวกทหารนำถั่วดำอาหารม้ามาใส่ไว้ในราง มีลิงตัวหนึ่งลงจากต้นไม้ ฉวยเอาถั่วดำจากรางนั้นใส่ปากจนเต็มแล้วก็ยังคว้าติดมือไปอีก กระโดดขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ จากนั้นลิงกินถั่วดำ ปรากฏว่าขณะที่กำลังกินอยู่นั้น ก็มีถั่วดำอยู่นั้นมีอยู่เม็ดหนึ่งหลุดจากมือตกลงไปบนดิน ลิงจึงทิ้งถั่วดำทั้งหมดทั้งที่อยู่ในปาก แล้วมองหาถั่วดำเม็ดนั้นที่ตกลงไป ครั้นไม่เห็น มันจึงนั่งเศร้าโศกเสียใจ หน้าซึมอยู่บนกิ่งไม้ เหมือนแพ้คดีไปสักพันคดี พระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาของลิงจึงตรัสเรียกพระโพธิสัตว์แล้วตรัสถามว่า ดูซิท่านอาจารย์ลิงมันทำอะไรนั่นพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่มหาราชผู้โง่เขลาไร้ปัญญาไม่มองถึงของมากมองแต่ของน้อยย่อมกระทำเช่นนี้แหละพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมชนลิงผู้เที่ยวหาอาหารตามกิ่งไม้นี้โง่เขลายิ่งนักปัญญาของมันก็ไม่มีมันสาดถั่วทั้งกำ เสียหมดสิ้นแล้วเที่ยวค้นหาถั่วเมล็ดเดียวที่ตกลงบนพื้นดินพระโพธิสัตว์ถวายโอวาทแด่พระราชาว่าข้าแต่มหาราชพวกเราก็ดีชนเหล่าอื่นที่ถูกความโลภครอบงำก็ดีทั้งหมดนั้นย่อมเสื่อมจากของมากเพราะของน้อยด้วยว่าบัดนี้พวกเราจะเดินทางไปในฤดูฝนอันมิใช่กาลสมควรย่อมเสื่อมจากประโยชน์มาก เพราะเหตุประโยชน์เล็กน้อยเหมือนลิงตัวนี้แสวงหาถั่วเมล็ดเดียวเสื่อมแล้วจากถั่วเป็นอันมากเพราะถั่วเมล็ดเดียวนั้นฉันใดแม้พวกเราในบัดนี้ก็ฉันนั้นกำลังจะไปในที่อันเต็มไปด้วยซอกเขาและลำธารเป็นต้นโดยมิใช่การแสวงหาผลประโยชน์อันเล็กน้อย แต่จักเสื่อมจากพาหนะช้างพาหนะม้า เป็นต้นมากมายและหมู่นักรบเพราะฉะนั้นไม่ควรไปในกาลอันมิใช่กาล พระราชาดับถ้อยคำของพระโพธิสัตว์นั้นแล้วเสด็จกลับจากที่นั่นเข้าสู่พระนครพาราณสีทันทีแม้พวกโจรได้ข่าวว่าพระราชาเสด็จออกจากพระนครโดยประสงค์จะปราบปรามพวกโจรจึงพากันหนีออกจากชายแดนแม้ในปัจจุบันพวกโจรได้ยินข่าวว่าพระราชากรุงโกศลเสด็จออกจึงพากันหนีไป พระราชาสดับ พระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วเสด็จลุกจากที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณเสด็จกลับกรุงสาวัตถี พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้น ได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ส่วนอำมาตย์บัณฑิต คือเราตถาคตนี้แล